อ่าเมื่อกี้นะครับแวะจ่ายตังค์ลุงเพี้ยนเรียบร้อยนะครับผมถ้าไม่ได้ปลานะครับก็เหมือนกับว่าผมมาซื้อ บรรยากาศนะครับแล้วก็แนะนำหมายไปในตัวนะฮะไม่ได้ซีเรียสนะครับ ว่าจะได้เยอะได้น้อยอะไรนะฮะแต่ว่าวันนี้ผม จะมาตกปลาหมอตะกับนะครับเพื่อนๆผมจะตกปลาหมอตะกับ เดี๋ยว นี่สภาพสภาพหมายนะ เดี๋ยว ผมขับหาดูหมายก่อนแล้วกันแล้วก็ ยังไง จะลงตรงไหนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจอดแล้วจะลงไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูแล้วกันนะ ครับ บ่อลุงเพี้ยนนะฮะเป็นบ่อที่ ขุดหน้าดินขายนะครับแล้วก็เปิดเป็นบ่อตกปลานะครับ วันนี้ก็มี นาครับมาตกอยู่หนึ่งท่านนะครับผมวันนี้ บ่อกว้างนะครับประมาณสัก สองร้อยไร่ อ่าประมาณนี้ครับผม นั่น เอาปลาขึ้นมาดีนะไปดูหน่อยนะครับ อืม ได้กี่ตัวแล้วครับลุง
นี่ได้แต่หมอตาล
<laughs>
ตาช้างเหยียบ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ <laughs> ลุงมานานยังครับเนี่ย
มาตั้งแต่เช้าแล้วครับ
อ๋อ ได้หลายตัวแล้วมั้งครับ
ไม่ได้ได้แต่หมอไอ้หมอตาลเท่านั้น ไอ้ตาช้างเหยียบ แต่เช้า
ครับ ผมจะมาลงตรงต้นไม้ใหญ่นี่นะครับผมต้นมะขามมั้งถ้าจำไม่ผิด อ่าเดี๋ยวจะลงตรงนี้ฮะ ก็เมื่อกี้คุยกับลุงลุงบอกตรงนี้มันก็กินนะปลาตรงนี้ก็เดี๋ยวลองดูเนาะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ มาแล้วครับแต้มแรกนะฮะ มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับปลาหมอตาลหรือปลาหมอตะกับนะครับผม ปลากินครับผม มีสาหร่ายใต้น้ำด้วยนะเพื่อนๆ นี่ไง ได้ทั้งปลาได้ทั้งสาหร่ายนะครับ ได้ทั้งปลาได้ทั้งสาหร่ายครับ นี่ครับมีสาหร่ายด้วย เพื่อนๆบ่อลุงเพี้ยนเนี่ยหรือบ่อตาเพี้ยนเนี่ยนะครับ ปลานะครับเบญจพรรณเลยนะมี เยอะมากครับ มีปลาบึกมีสวาย มีปลาจีน หมอตะกับ ยี่สกนะครับ ชะโดปลาช่อน ตะเพียนครับมีเยอะครับปลาหางแดงก็มี แต่ว่าอยู่ที่ฝีมือเรานะครับว่าเรา จะเอามันขึ้นได้หรือเปล่านะครับ เพราะบ่อค่อนข้างกว้างนะครับเราก็ต้อง หาจุดที่ปลากินนะครับหา หาหมายหาหม่องเอาเองนะฮะ คือรอบบ่อ สามารถ ตกได้หมดเลยนะครับรอบบ่อ ก็พอเข้ามานะครับจะเจอบ้าน แล้วก็จอดจ่ายเงินนะครับคันละแปดสิบบาท ปลาตกได้เอาออกได้หมดเลยนะครับไม่ต้องชั่งนะฮะคือตกปลาอะไรได้เอาไปเลย ก็วันนี้นะผมลงสี่คันนะครับก็ ความตั้งใจผมอ่ะก็จะมาตกปลานิลปลาหมอตะกับนี่แหละครับเพราะว่า อาทิตย์ที่แล้วเพื่อนผมมา ตกนะครับได้ปลานิลไปสามตัวตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ปลาหมอตะกับตัวฝ่ามืออ่ะประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับวันนี้ผมก็เลย มาลองบ้างนะครับแต่เพื่อนผมมาเนะ่ะเขามาตรง ตรงลุงเมื่อเช้าที่ที่เราจอดถามแกนะครับ อ่าตรงนั้นนะเพราะน้ำค่อนข้างตื้นนะครับ ก็ปลาพวกปลาหมอตะกับปลานิลก็จะอยู่เยอะหน่อยนะครับ แต่วันนี้ผมก็มาลงตรงนี้เพราะ ตรงนั้นลุงเขาลงแล้วนะครับก็ลองมาลง มาลองดูตรงนี้นะครับ ส่วนผลงานจะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวรับชมกันในคลิปแล้วกันนะครับ ก็ถ้าได้หรือไม่ได้ผมก็จะเอาลงอยู่นะเพราะว่าผมตั้งใจมาทำคลิปเพราะว่า เป็นเนี่ยอีกทางเลือกหนึ่งให้เพื่อนๆนะครับบางทีตอนเนี้ย แม่น้ำอ่ะมันหาหมายยากเพราะว่าน้ำมันขึ้นนะครับท่วมหมาย หมดแล้วนะครับก็ค่อนข้างหาหมายยากนะวันนี้ผมก็เลย มาทำคลิปดูที่บ่อตะเพียนนะครับ ผมเคยมาทำครั้งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อสองสามปีที่แล้วนะครับ ที่มาตกยี่สกนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ มาลองดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคครับ ฝากเพื่อนๆนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับว่า จะได้ปลาตามที่ตั้งใจหรือเปล่านะครับวันนี้ ปลากินอีกแล้วครับ สาหร่ายเยอะไปหน่อย อยู่ไหม ไม่อยู่ ติดสาหร่าย ไม่อยู่ฮะไม้นี้ มาแล้วครับ โอ้โห มาพร้อมสลาย มาพร้อมถุงเลยนะครับ ตัวนี้ตัวสวยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตัวสวยเลย โอ้ถ่ายไม่ทันถ่ายแล้วลุงเอาขึ้นแล้ว
อืม
นี่ตอนนี้
อืม
ตัวสวยครับตัวสวย กินขันกระเด้งเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> ย้ายมาแล้วครับย้ายจาก ตรงนู้นนะครับมาอยู่กับลุงแล้วครับ ตรงนู้นสลายเยอะ ปลากินก็ติดสลาย ย้ายไปอยู่ตรงนี้แล้วครับ
ทีก็กินทีก็กินเอามันไม่อยู่เราเราก็ไปงี้ไม่เป็นโอ้มันใช้เก้าเก้าหนึ่งหน่อยเดียวแล้วก็ใช้ไอ้อันปั่นผสม เราก็ไม่รู้มันฉุนไงเก้าหนึ่ง
ลุงลุงชื่ออะไรครับเผื่อเจอกันรอบหน้าได้ทักทายกันถูก
ชื่อเปียกเปียก
อ๋อลุงเปียก ผมชื่อแมวนะครับ เผื่อวันไหนเจอกันตามบ่อตามอะไรอย่างนี้
ที เจอกันบางทีเราลุงจำไม่ค่อยได้หรอกบางทีเขา <laughs> น่ะเขามาจากนู่นเนาะมาตกที่นี่เนี่ย พอวันหลังมาปุ๊บแค่ไม่กี่วันละ สวัสดีครับลุงอ้าว ใครวะ <laughs> เราก็ตกฝั่งอันนู้นเลยนี่ก็ว่า
ปลานิลอีกแล้วเพื่อนๆ กินลุงของลุงเปียกครับ ขันกุ้งเลย
ตรงนี้
เอาสวิงไหมลุงเดี๋ยวหลุด
มีครับมีครับมีครับ
โอ้ดึงขึ้นเลยครับ โอ้ก่อนกลับลุงเอาอีกตัวแล้ว
เอ๊สมเหยื่อใหม่มั้ง
<laughs>
<laughs> ที่มันกินที่มันกินคันนู้นทีนะกงทีเงี้ยนะ
เนี่ยดูไซส์ดูไซส์สวยไซส์สวยครับนี่
อยู่แล้ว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  มาซ้ำมาซ้ำมาซ้ำ
อะไรเนาะ
ปลาอะไรมันได้นะ
เฮ้ยติดอะไร
เนี่ยไม่เป็นไรตามปลานั่นหรอมันดึงไหลแล้วก็ขาด
เฮ้ย
เออโอ้
ไป
สวยโอ้ตัวน่ะอ้วน
นี่ ตัวสวยเขา แหม่ โอ้มันก็กินแรงเนาะ โอ้ล้างไปแล้ว โอ้ ฮะไม่อยู่เหรอ ไปไปครับเพื่อนๆไปดูผลงานของลุงหน่อย ลุงมาตอนเก้าโมง นี่ ว้าว ปลานิลสามตัวนะครับแล้วก็หมอตะกรับอีกประมาณสิบตัว โอ้ปลานิลไซส์โลนะเนี่ย
เนี่ยขนาดนี้เนี่ยแล้วก่อนก็ได้กันเยอะ
ครับ
โอเคครับ
ครับผม
แกงหน่อไม้ดอง
<laughs> โอเคสวัสดีครับลุงแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
ลองตีเนี่ย
ผมมาเนี่ยก็บ่ายแล้วเที่ยงกว่าเกือบ บ่ายโมงแล้ว ก็มาก็มาเจอลุงเมื่อกี้เนี่ยครับ เขามาตกก่อนแล้วนะครับเขามาตั้งแต่เก้าโมงครับ แกก็ได้ปลานิลเป็นสามตัวนะแล้วก็หมอตะกับ หรือปลาหมอตาลนะเป็นสิบตัวเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับผม นี่เพื่อนๆไม่เหงานะมีเพื่อนสี่ขา มาต้อนรับนะครับอยู่เป็นเพื่อน ตัวนี้ผม มาเจอหลายปีแล้วตัวนี้ก็ยังอยู่ เจ้าเตี้ยเจ้าเตี้ย โอเคเดี๋ยวลุ้นอีกสักนิดนึงนะเดี๋ยวก็จะกลับแล้วแหละ วันนี้น่าจะเป็นทริปที่แห้ว <laughs> โอเคตอนนี้เก็บของแล้วนะครับจะกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูปลากันหน่อยครับเต็มกระชังเลยเพื่อนๆเอากลับไม่ไหวแล้วเนี่ย เอากลับไหวหรือเปล่าเนี่ย นี่ ปลาหมอตะกับไซส์ฝ่ามือนะครับ สี่ตัวนะครับ ผมมาตั้งแต่บ่ายโมงยันหกโมงนะครับ ได้ตัวประมาณนี้ครับสี่ตัวตัวฝ่ามือเลยนะ ก็คลิปนี้นะครับเป็นมหาประสบการณ์นะครับ การตก ปลาหมอตะกับครั้งแรกของผมนะครับ ก็ก่อนจากกันนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องจากกันก่อนนะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาแก้มือใหม่นะครับ คือ จากที่ผมถามลุงนะครับ เขาบอกว่าต้องมาแต่เช้านะครับ ปลามากินตอนเช้านะครับปลานิลกับปลาหมอตะกับ ผมมาสบายเลยก็ ปลามันไม่ค่อยกินแล้วนะครับ ก็ได้เท่าที่เห็น ก็โอเคยังมีกับข้าวนะครับผม มีปลาไปทำกับข้าวนะฮะ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตะกับ สี่ตัว เดี๋ยวไปแกงหน่อไม้ครับ